ไปเนาะว่าบ้านตัวเองเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ลืมไปเลยนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาแวะชมกันนะคะ เอาทะเลสาบน้ำแข็งมาฝากเพื่อนๆเด้อ นี่ให้ดูชมวิวทิวทัศน์รอบๆไปก่อนนะเพื่อนๆนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนของคนที่อยู่รอบๆทะเลสาบนะคะ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะเรียบๆง่ายๆกันไปนะคะ ตรงจุดที่อ้อนมาจอดรถตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นจุดที่คนไม่ค่อยพลุกพล่านมากนะคะ อ้อนก็เอาประมาณนี้แหละค่ะ เอาที่สบายใจเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อนจะเดินไปเดินไปนะคะ ในระหว่างที่รอผู้เพื่อนๆมานะคะ เราก็จะค่อยๆเดินกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เราไปดูอะไรกันดีเอ่ย โอ้ ตรงนู้นนะคะ เขามีคนเล่นสกีกันด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปคุยกันไปนะคะเพื่อนๆเดินไปตรงจุดไหนที่จะดีดีนะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นหิมะมันหนาค่ะ เราเดินไปเรื่อยไม่ได้นะคะ มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะบุ๋มลงไป <laughs> นะคะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้ไลฟ์บ่อยนิดนึง ขอประทานโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์บ่อยหรอก เพราะบางทีถ้าได้ไปไหนเห็นอะไรสวยๆงามๆแปลกตาก็จะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะไม่ลืมแม่จะกดไว้เป็นวิดีโอไว้ด้วยเนาะ เพราะว่านานๆแม่ก็ออกมาทีเหมือนกันมันหนาวเพื่อนๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดีพอใช้ได้ไม่ได้หนาวเวอร์กันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ มีเรือเขาจอดทิ้งไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรือพวกนี้นะคะ มันจะเป็นเรือที่เขาน่าจะบ้านอยู่แถวนี้แหละ เขาเลยกล้าเก็บเรือไว้แบบนั้นนะคะ ก็ถ้าหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีเรือมาจอดตรงท่าตรงนี้เยอะเลยนะคะ เห็นไหมที่เป็นไม้เป็นกั้นๆไว้นะคะ คล้ายๆเป็นอู่จอดเรือของเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้หนาวเกินไปไงเพื่อนๆ เขาก็เลยเอาเรือไปเก็บกันในโรงมันจะมีโรงเก็บเรืออีกทีนะคะ <laughs> คนที่จะเล่นเรือได้นี่ก็ต้องมีกระตังหน่อยแหละเพื่อนๆ <laughs> มีกระตังไม่พอมีที่ด้วยเนาะ มีที่สำหรับเก็บเรือด้วยนะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มีเวลาในการที่จะไปล่องเรือด้วยนะ เราค่อยๆเดินกันไปนะคะ ตรงนี้วิวจะสวยนะคะ เป็นเขาเรียกทะเลสาบที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จริงๆเขาห้ามเข้าแหละ <laughs> อาจจะห้ามรถเข้านะคะ แต่คนเข้าได้ อีอีอีนะคะเพื่อนๆ อีอีอีนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ยกดไลค์ให้อ้อนด้วยเด้อนะคะ Hello Hello I'm in Sweden now. I'm in Sweden now. We go to lake Ice Lake นะคะ <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหมน่าจะได้เนาะมันเป็นทะเลสาบน้ำแข็งไปแล้วนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิมันติดลบเยอะๆนะคะ มันก็กลายเป็นทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีคนมาเล่นนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆเนาะได้โอกาสนะคะ ลืมไปว่าบ้านตัวเองอยู่ แหล่งท่องเที่ยวก็ทำไมไม่พาเพื่อนๆมาชมนะคะ <sighs> อากาศดีอากาศดี-6เองเพื่อนๆวันนี้นะคะ เมื่อกี้อ้อนดูอุณหภูมิในรถแล้วนะคะ สวยบอสวยบอนะคะ ขาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะเพื่อนๆ บ้านอ้อนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ หรือเปล่าวะ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นเรือนะคะเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่า båthus นะคะ båthus จะเป็นคล้ายๆบ้านเรือเลยนะ อันนี้จะเป็นใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆนี่ก็หลายกระตังนะเพื่อนๆไม่รวยนี่ซื้อไม่ได้นะ ว่าจะซื้ออยู่เนี่ย <laughs> ว่าจะซื้ออยู่เนี่ยนะคะ ยังไม่รวยขนาดนั้นนะคะ ไม่มีที่จอดนะคะ แล้วคนเล่นเรืออะไรพวกนี้ต้องแบบมีรถไถรถแทรกเตอร์อะไรอย่างงี้ด้วยเลยนะ หรือไม่ก็มีเงินที่จะจ้างเขาให้มาช่วยขนช่วยลากอะไรประมาณนี้นะ เราก็จะเห็นนะคะ เริ่มเห็นอะไรอะไรแล้วเนาะอ่ะเอาแถวๆนี้ก็แล้วกันนะคะ เห็นไหม เห็นคนเดินลงไปในทะเลสาบไหมคะ จูงหมาไปเดินเล่นด้วยนะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเนาะว่าออนจะสามารถเดินลงจากจุดนี้ได้หรือเปล่าเนาะ This is a lake that become to ice now. จุดที่เราจอดรถน่าจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ถ่ายไกลๆคงไม่เป็นไรนะ คงไม่ได้ผิดอะไรใครนะจะลองเดินไปดูนะคะ ลองเดินไปดูนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ รบกวนเพื่อนๆอีกรอบนะคะ วันนี้มาชม โอ้ย เห็นไหมมันว่าแล้วนะ มันบุ๋มเยอะนะ จะเดินไปดีไหม ตรงนู้นน่าจะเดินได้ คือแม่อยากจะเดินที่ที่มันดีๆหน่อยนะ ไม่งั้นมันก็จะบุ๋มตามเท้าเราบุ๋ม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 ลงไปนั่นน่ะ เออเนาะ เดินทางนี้ดีกว่าเนาะ ทุลักทุเลเหลือเกินนะคะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ ก่อนที่ โทรศัพท์จะหนาวเกินไป แต่วันนี้โอเคอยู่นะ วันนี้โอเคอยู่นะ-6เองเนาะ ชิวๆนะคะ ดูความสวยงาม beautiful in Sweden นะคะ ประเทศแห่งหิมะ ประเทศที่ใกล้ขั้วโลกเหนือนะคะ อ้อนนี่อยู่เขาเรียกว่าภาคกลางเนาะ ภาคกลางนะคะ ภาคกลางนี้ก็จะ โอ้ดูวิวไปรอบๆก่อนเนาะด้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดู ข้างล่างกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ลงไปละ ทางลงก็เป็นอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ <laughs> หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ แม่ต้องค่อยๆลงด้วยนะ ไม่งั้นจะพะเลิดนะคะ แต่มันลงได้นะคะ มันลงได้ ถ้าลงไม่ได้เขาก็ไม่ลงกันหรอกเนาะ เห็นไหม ตอนนี้เราลงมาแล้วนะ ลงที่ที่เคยเป็น ทะเลสาบนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆ ตรงจุด ที่เป็นทะเลสาบเก่านะคะ แต่ตอนนี้ เฮ้นะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเพื่อนๆ อยากจะแชร์ด้วยเนาะ อยากจะแชร์ไปใน Facebook ดีกว่าด้วยเนาะ ขอบคุณเพื่อนต่อต่อต่อ ต่อต่อต่อนะจ๊ะ แชร์ไปปุ๊บคนก็หาเพื่อน Now we in lake, ice lake. Before it is a lake, but now it is a ice. And many people, they play skate, ice skate. เราซูมได้เราไม่เห็นหรอกว่าเป็นใคร นะคะ บางคนก็เล่นคล้ายๆกับ สกีน้ำแข็งอะไรเนี่ยคะ หรือบางคนเขาก็เรียก เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เห็นเป็นคนนะคะ คือไม่อยากถ่ายเยอะนะ บางคนก็เดินเล่นนะคะ เดินจูงหมาเล่น บางคนก็เขาเรียกอะไรอะเล่นไอซ์สเก็ตนะคะ หรือว่าสกีน้ำแข็งกันไปเนาะ คนมาเยอะเลยค่ะ อากาศดีนะคะ Idag är jättefin väder. Idag jättefin väder. Bara 6 grader. Välkommen, välkommen att leka ute. <laughs> ถ่ายอ้อนมั่งเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อ้อนอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เคยเป็นทะเลสาบเมืองอูชานะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วเพื่อนๆ ทุกคนก็เลยลงมาเล่นไอซ์สเก็ตนะคะ หรือว่าสกีน้ำแข็ง หรือว่า อะไรก็ตามที่เขาเล่นได้นะคะ บางคนก็มีคล้ายๆกับเป็นรถนะคะ รถที่สามารถไต่บนน้ำแข็งได้นะคะ เขาก็เอามาเล่นกันนะคะ สวยงามนะเพื่อนๆเนาะ สวยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับบ้านเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะเพื่อนๆ ยิ่งแชร์ไปก็ยิ่งคนน้อย <laughs> เดี๋ยวแม่จะลาดีไหม เดี๋ยวแม่จะลาจอดีไหมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Warm welcome and welcome to my channel. Help me like and click subscribe. Thank you very much. Thank you very much นะคะ ก็ไลฟ์กันไปเนิบๆนะคะ ตะตอนยอน ตะตอนยอนไปเนาะ แล้วเราซูมไปดูอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เขาจะไปไกลนะคะ อันนี้เขาเล่นไอซ์สเก็ตแน่เลยนะคะ ไอซ์สเก็ตนะคะ เห็นไหมคนออกมาเล่นกันเยอะอยู่นะ ทั้งทั่วทะเลสาบนี้ก็จะแบบคนเล่นกันทั่วไปอ่ะ หลายจุดนะคะ นู่นนะคะ เห็นไหม ลากรถเด็กด้วยนะ อ้อนเคยลากรถเด็กน้องอันนี่นะคะ มาที่นี่ด้วยนะ มาลาก มันแบบมาเที่ยวมาเล่นกันไปนะคะเพื่อน <laughs> นะคะ หวังว่าสัญญาณจะดีนะคะเพื่อนๆ หวังว่าสัญญาณจะดีนะคะ ต้องเห็นเป็นจุดๆเป็นคนนั่นนะคะ คนเขามาเที่ยวเล่นกันนะคะ เดี๋ยวก็หนาวนะคะ หนาวพอการแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะวางแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็จะวางแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะคะ เดี๋ยวอ้อนก็ไปแล้วดีกว่านะเพื่อนๆเนาะ อยู่นานก็หนาวเพื่อนเอ้ย หนาวนะคะ-6ก็ได้นะคะ-6ก็ได้ก็หนาวนะเพื่อนๆ เดินนะคะ เดินกลับทางเดิมดีกว่าเนาะ Thank you for watching me. Thank you for watching me. I will go to my car now นะคะ It's very cold for me, but it is okay now. Minus 6 only. Not too cold นะคะ Not too cold. But I still cold because I'm Thai ค่ะ โอ้ สวยเนาะ สวยเนาะ ยิ่งแชร์ไปก็คนดูน้อยเว้ย <laughs> อ่อนใจแม่ละอ่อนใจนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เดินไปเล่นๆนะคะ ดีใจที่มีเน็ตนะคะ ออกนอกสถานที่ได้เนาะ ออกนอกสถานที่ได้ เพื่อนจะได้เห็นอะไรแปลกๆนะคะ ที่ไม่ใช่บ้านอ้อน <laughs> นะคะ เพื่อนชมวิวทิวทัศน์กันไปเด้อจ้านะคะ ทักทายหากันได้เด้อ เอิ้นหากันได้ เพื่อนๆวันนี้หลายรอบสุมาเตอร์อ้อนลืมคิดไปนะว่าบ้านอ้อน มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วย <laughs> นะคะลืมคิดไปนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้นะคะที่เขาเรียกว่า båthus กันนะคะ เป็นคล้ายๆบ้านเลยนะเพื่อนๆ บ้านเล็กๆนะคะ แล้วมีห้องน้ำมีอะไรที่สามารถจะอยู่ในนั้นได้นะคะ นี่พวก båthus จะจอดใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็ แต่พวกเรือนะคะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เหลือแต่เรือใหญ่ที่ลากยากเนาะหรือบ้านเขาอยู่ใกล้แถวนี้ไม่รู้เนาะแต่เรือหลังเล็กๆก็ไม่เห็นเลยนะคะ หายไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำของทะเลสาบหมดเลยนะคะเพื่อนๆทะเลสาบหมดเลยนะคะ วิวสวยเนาะ good view หวา good view หวาหายไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆตรงนั้นนะคะเป็นโบสถ์นั่นไงที่อ้อน ขับรถผ่านเมื่อกี้นะคะ โอ้ยหนาวเพื่อนลมกระโชก หนาว cold cold นี่จะใส่หมวกละ very cold have windy มีพายุไม่ใช่พายุหรอก เป็นลมพัดเฉยๆก็หนาวแล้วนะคะ หนาวแล้วหนาวมือนะคะ very cold hand now ขอบคุณนะคะ Thanks for watching. Maybe I will say bye bye now นะคะ เจอกัน We see next clip. We see hej då bye bye.